อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สอบถามราคาสินค้า รายละเอียดสินค้าได้ทาง ไลน์ นะครับ ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ ไลน์ แอท Keng Studio นะครับ อย่าลืมใส่ at sign ด้านหน้าด้วยนะครับ หรือทางเพจ Facebook นะครับ ที่เราได้ขึ้นให้ท่านได้ชมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับกางเกงยีน levi นะครับ รุ่นที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับอ่าเป็นรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง Premium นะครับ รุ่นนี้เป็น ห้าหนึ่งหนึ่ง Premium Made in USA นะครับ เป็น Made in USA ตัวนี้ Made in USA เลยนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าดิบนะครับ ผ้าดิบหรือ Sink to Fit นะครับ เป็นผ้าดิบหรือ Sink to Fit ตัวนี้เป็นริมแดงนะครับ ตัวนี้เป็นริมแดง Made in USA นะครับ Red Tab Big E นะครับ ตัวนี้เป็น Red Tab Big E สินค้าที่เป็น levi Premium เนี่ยจะเป็น Red Tab Big E นะครับ ตัวนี้เป็นผ้าดิบริมแดงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นริมแดง ท่านใดที่สนใจกางเกงยีน levi ทรงกระบอกเล็กริมแดงที่ถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับอย่าพลาดนะครับ ตัวนี้อย่าพลาด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ คลี่ออกมาให้ดูนะครับ สำหรับเจ้า ห้าหนึ่งหนึ่ง ริมแดงพรีเมียมรุ่นนี้นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะต่างจากรุ่น White Oak นะครับ ต่างตรงไหนนะครับ ต่างตรงนี้นะครับหนึ่งก็คือป้ายนะครับ ป้ายจะเป็นป้ายหนังแบบนี้นะครับ จะเป็นป้ายหนังแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นสีออกสีน้ำตาลนะครับ จะออกเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่สีแดงนะครับ จะไม่ใช่สีแดง นะครับ ตัว ตรงป้าย Red Tab จะเป็น Big E นะครับสำหรับเจ้าตัว White Oak เนี่ยจะเป็น E ตัวเล็กนะครับ จะเป็น E ตัวเล็ก แล้วก็ สีสีของผ้านะครับ สีของผ้าเนี่ยเจ้าตัวพรีเมียมเนี่ยสีจะเข้มกว่าสวยกว่านะครับ สีเข้มสวยกว่านะครับ ตรงนี้ผมเอามาเทียบกับเจ้า levi ห้าศูนย์หนึ่ง Premium ให้ดูนะครับ ระหว่างเจ้ารุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง กับรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยท่านจะเห็นว่าตรงป้ายเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ จะพิมพ์ด้วยสีแดงนะครับ แต่เจ้า ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะเป็นป้ายจะออกสีน้ำตาลนะครับ จะออกสีน้ำตาลซึ่งต่างกันนะครับ ลักษณะนะครับจะต่างกันตรงนี้ รุ่นพรีเมียมเป็น Big E เหมือนกันนะครับ เป็น Big E เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ ผ้าเนี่ยจากที่จับแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีความเข้มของสีผ้าแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยพอๆกันเลยนะครับสำหรับรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง และ ห้าศูนย์หนึ่ง Premium Made in USA นะครับ เจ้ารุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นทรง slim นะครับ slim หรือกระบอกเล็กที่บ้านเราเรียกกันนะครับ ส่วนเจ้า ห้าศูนย์หนึ่ง Original Premium เนี่ยเป็นทรงกระบอกนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับสำหรับ สองรุ่นนี้นี่ก็ทรงก็จะต่างกันนะครับ จุดที่ต่างกันของ สอง รุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นกระดุมนะครับ ส่วน ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะเป็นซิปนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง มันจะไม่มีกระดุมนะครับ นี่นะครับด้านหน้าของเจ้ารุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง Premium Made in USA นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับ มันจะเป็นซิปนะครับ จะเป็นซิป จะไม่มีกระดุมนะครับ ซิปก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ Levi's แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้มันโฟกัสนิดนึง นี่นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ Levi's แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ซิปของ ห้าหนึ่งหนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นริมแดงหรือรุ่นธรรมดานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ กระดุมหรือ rivet นะครับ ใช้ rivet rivet แบบเจาะนะครับ ใช้ rivet แบบเจาะ ซึ่งจะมีเห็นว่ามีผ้าโผล่ออกมานะครับ ผ้าโผล่ออกมาจะไม่ใช่แบบหมวกครอบแบบพวกรุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามีมีผ้าโผล่ออกมานะครับ เวลาใช้ rivet แบบเจาะรุ่นเก่านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็ตรงขอบเอวก็จะมีป้าย Made in USA แปะอยู่นะครับ เป็นตาตรงเป็นรูปธงชาติสหรัฐนะครับ หมายความว่าตัวนี้ผลิตใน USA นะครับ แล้วก็ป้ายพรีเมียมนะครับ รุ่นไหนที่เป็นพรีเมียมนะครับ ก็จะมีป้ายแบบนี้แปะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูป้ายนะครับ ว่าตัวนี้ผลิตใน USA จริงไหมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นป้ายริบบิ้นด้านในนะครับ ก็จะเขียนว่า Made in USA นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็นสินค้าที่ทำใน USA นะครับ ป้ายตรงนี้นะครับ ป้ายตรงนี้ก็จะมีอบอกวิธีการซักวิธีการรีดต่างๆนะครับ ว่าซักแบบไหนได้บ้าง ใช้น้ำแบบไหนอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ รีดไฟแรงไหมถ้า สาม จุดอย่างนี้ก็คือใช้ไฟแรงได้อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้คู่มือตรงนี้ก็ศึกษาดูได้นะครับ ศึกษาดูได้น่าจะหาไม่ยากนะครับ ว่าสัญลักษณ์อะไรหมายความว่ายังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นผ้าดิบนะครับ จะมีการหดของผ้านะครับรายละเอียดเนี่ยเขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่าควรใช้น้ำแบบไหนแช่นะครับ ผ้าจะหดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เขาจะเขียนไว้ตรงที่แถบนี้นะครับ ที่แถบนี้เลย ท่านก็พลิกมาอ่านได้เลยนะครับ เนี่ยเขาจะมีเขียนอยู่นะครับนี่นะครับ ว่าหดประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับ ว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไง ห้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตามที่ป้ายเขียนบอกเอาไว้นะครับ ว่าผลิตจากผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ได้มี ผ้าชนิดอื่นมาผสมนะครับ นี่นะครับ ก็เขียนว่าพัดเป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถซักได้ทั้งน้ำเย็นและน้ำที่มีอุณหภูมินะครับ ก็เขาก็จะแนะนำไว้ในริบบิ้นแผ่นนี้นะครับ ก็เอาไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เขาเขียนไว้ก็การหดของผ้าเนี่ยจะหดอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่หดอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ผลิตนะครับ ผลิต ผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบ คศหนึ่งแปด นะครับ คศหนึ่งแปด เลขกระดุม ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แต่ที่กระดุมเขาน่าจะปั๊มแค่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เท่านั้นนะครับ แค่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เท่านั้นนี่ นะครับ เวลาเราดู levi's ของแท้เราก็ดูตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ว่าเลขกระดุมตรงกับตรงนี้ไหมนะครับ เป็น อันดับแรกนะครับ ที่เราจะดูว่าตัวนี้เป็นของแท้ไหมนะครับ ส่วน ต่อไปนะครับ ตัวนี้ใช้รหัสผ้าอะไรผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ เนี่ยมาดูทอนพร้อมกันเลยกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้รหัสผ้า สองห้าเก้าหก นะครับ รหัสผ้าเป็น สองห้าเก้าหก สำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สองห้าเก้าหก ตัวนี้เป็นรหัสผ้าของกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ ด้านในนะครับที่กระเป๋านะครับ ก็จะสกรีนรูปแบบแบบนี้เอาไว้นะครับ เท่าที่ท่านที่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นรูป สัญลักษณ์ของ levi's แล้วก็บอกว่า levi's ตัว levi's ก่อตั้งมาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เขาก็จะเขียนอธิบายไว้นะครับ อย่าไปหลงเชื่อพ่อค้าบางคนนะครับ เขาบอกว่า เห็นตรงเนี้ยเขียน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีไปบอกลูกค้าว่าเป็นรุ่นฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่รุ่นฉลองครบรอบอะไรนะครับ ตรงนี้เขาเขียนอธิบายสรรพคุณหรือว่าประวัติของเขาเท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นเองนะครับ อย่าไปหลงเชื่อบางคนพูดว่ารุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ สำหรับด้านในกางเกงนะครับ ตัวนี้เป็นกางเกงยีนริมแดงนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นผ้าริมนะครับ นี่ริมแดงสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ท่านสามารถเอาไปสอยตะเข็บหรือไป เฟดตะเข็บให้ขึ้นรางสวยสวยได้นะครับ ให้ท่านขึ้นให้รางขึ้นได้สวยได้นะครับ ขอโทษทีนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับ ถ้าท่านอยากเอาไปสอยนะครับ ท่านก็เอา ได้นะครับ สอยตามตะเข็บยาวแนวลง เย็บยาวลงไปเลยนะครับ ให้ตะเข็บมันติดอยู่กับผ้าเวลาท่านเอาไปซักเนี่ย มันก็จะเกิดริ้วเกิดรอยขึ้นมาตามที่ท่านสอยสอยตะเข็บเอาไว้นะครับ มันก็จะเป็น ออกมาเป็นตะเข็บรางที่สวยงามนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับ ไม่ชอบสอยนะครับ ผมก็มีวิธีแนะนำก็คือ น้ำแรกนะครับ น้ำแรกให้ท่านแช่น้ำร้อนนะครับ ให้ท่านแช่น้ำร้อน เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เอากางเกงตัวที่ท่านแช่เนี่ยนะครับ เอาไปใส่เครื่องอบผ้านะครับ ใช้เครื่องอบผ้านะครับ เมื่อท่านใส่เครื่องอบผ้าเนี่ยตะเข็บมันจะขึ้นสวยมากเลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องเอาไปสอยเลยนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีไม่มีเครื่องอบผ้านะครับ ท่านก็จะสอยตะเข็บหรือจะลงเทียนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ย ผมแนะนำให้สอยตะเข็บดีกว่านะครับ เพราะว่าลงเทียนเนี่ยมัน มันเลอะเทอะแล้วก็เออมันขึ้นตะเข็บเนี่ยมันขึ้นมามัน สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันไม่สวยครับ ขึ้นมาแล้วไม่ค่อยสวยสำหรับการลงเทียนนะครับ อ่าผมแนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับ กางเกงยีน Levi's นะครับ ของแท้นะครับ ตรงเป้าเนี่ยนะครับ ท่านสังเกตตรงเป้าเนี่ยครับ จะต้องเป็นเป้าตัดนะครับ เป็นเป้าตัดก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะเป็นพับมุมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยนิ้วสอดเข้าไปได้เลยนะครับ พับเข้าไปอย่างนี้ ถ้าเป็นกางเกงยีน Levi's ของปลอมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เขาจะยัง ทำเป้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะเป็นเป้าแบบนี้ไม่ได้ ส่วนใหญ่มันก็จะเย็บตรงมาแล้วก็พับเย็บเข้าไปเลยนะครับ มันจะไม่เป็นแบบของแท้แบบนี้นะครับ จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านไปเจอกางเกงยีน Levi's รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นลักษณะเป้าแบบนี้นะครับ ท่านมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้แน่ๆนะครับ แต่ถ้าเป้ามันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเป้าตัดพับเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนั้นนะครับอาจจะเป็นของปลอมได้นะครับ ยกเว้นพวก แอล บี ซี แอล วี ซี บางรุ่นนะครับ บางรุ่นยุคแรกๆที่เขาจะยังไม่ทำ เป้าแบบนี้นะครับ ก็เข้าใจกัน นะครับ อ่าต่อไปนะครับอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เจ้ารุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยต้องบอกได้เลยบอกอ่าบอกก่อนนะครับว่ามันจะไม่มีป้าย Silver Lining แบบ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเลย เห็นไหมครับ จะไม่มีป้าย Silver Lining แบบ ห้าศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ จะไม่มีติดอยู่นะครับ ที่ไม่มีติดอยู่เนี่ยอ่าเพราะว่ากางเกงรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย เขามันไม่ค่อยทำของปลอมกันนะครับ ไม่ค่อยทำของปลอมกัน Levi's ก็เลยไม่ได้ติด Silver Lining เข้ามาในกางเกงรุ่นพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันจะต้องมีทุกตัวนะครับสำหรับกางเกงยีน ห้าศูนย์หนึ่ง ยุคใหม่ๆนะครับ ยกเว้นพวก แอล วี ซี เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่มีป้าย Silver Lining สำหรับ แอล วี ซี พวกยุคใหม่ๆ ก็จะไม่มีป้าย Silver Lining ติดมานะครับ อ่า นี่นะครับผมอ่าเอาตัว ห้าศูนย์หนึ่ง มาเทียบกับเจ้าตัว ห้าหนึ่งหนึ่ง ให้ดูนะครับ ตัวบนนะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง ที่เรากำลังรีวิวกันอยู่นะครับ ส่วนตัวล่างนี้นะครับ จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง Premium เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น Premium เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง Premium นะครับ รุ่นนี้ ห้าหนึ่งหนึ่ง ที่เรารีวิวนะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง Premium นะครับ สังเกตนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง มันจะไม่มีป้าย Silver Lining เห็นไหมครับ จะไม่มีป้าย Silver Lining แต่ ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะจะมีนะครับ จะมีป้าย Silver Lining นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้สักครู่นะครับ เพราะว่า ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาทำปลอมมาเยอะนะครับ ทำปลอมกันเยอะนะครับ ก็เลยจะต้องมีป้าย Silver Lining ติดออกมาเกือบทุกตัวนะครับ ยกเว้นพวก แอล วี ซี นะครับ ผมย้ำเป็นรอบที่ร้อยนะครับ ยกเว้นพวก แอล วี ซี นะครับ เพราะบางท่านไม่ทำความเข้าใจนะครับ ยึดติดกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้องขออภัยด้วยที่พูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ผมเจอหลายรูปแบบจริงๆนะครับ ท่านไม่ศึกษาแล้วท่านก็ มานั่นนู่นนี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านที่ผมกล่าวถึงนะครับ อ่าเราก็ดูกันแล้วนะครับ ความแตกต่างนะครับของ ห้าหนึ่งหนึ่ง และ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง Premium นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ห้าหนึ่งหนึ่ง Premium นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าไม่มี ป้าย Silver Lining นะครับสำหรับกางเกงยีนรุ่น ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อ๋อขอด้านในอีกนิดนะครับ ขอด้านในอีกนิดก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับ ว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ตรงนี้เรียกว่า V Stitch นะครับ V Stitch นะครับ เป็นการเย็บอของ Levi's นะครับ ก็คือปกติเนี่ยถ้ากางเกงยีน Levi's สมัยก่อนเนี่ย มันจะต้องเย็บ ข้างบนเนี่ยเป็นซิงเกิลนะครับ เป็นซิงเกิลแบบนี้นะครับ เดินด้ายเดี่ยวเป็นซิงเกิลแบบนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นซิงเกิลอย่างเดียวเลยนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเย็บเป็น V Stitch นะครับ หรือเป็นรางคู่นะครับ เป็นรางคู่ก็จะเป็นเส้นด้ายสองเส้นแค่นี้นะครับ จะไม่เป็นจะไม่มี V Stitch แบบนี้ขึ้นมานะครับ สมัยก่อน Levi's จะเย็บแค่แบบนี้เท่านั้นนะครับ แค่แบบนี้เท่านั้น แต่ณปัจจุบันนะครับ แต่ณปัจจุบันบางรุ่นนะครับ Levi's นะครับ ด้านบนเนี่ย ด้านบนเนี่ยเขาก็เย็บเป็น double เหมือนกัน เป็นลูกโซ่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เย็บเป็นซิงเกิลมาแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็เดิน V Stitch หรือเดินรางคู่มานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่า Levi's จะต้องด้านบนจะต้องเย็บแต่ซิงเกิลเนี่ยไม่ใช่นะครับ มีบางรุ่นนะครับ มีบางรุ่นนะครับที่เขาเย็บเป็น double เป็นด้ายคู่มาด้ายลูกโซ่มาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ขออธิบายไว้แบบนี้ละกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของปลอมอ่ะถ้าเป็นของปลอมเนี่ยตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เวลาเขาเย็บมาเนี่ยถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะเดินมาแค่นี้ คือเดินมาไม่สุดนะครับ คือจะเดินมาไม่สุดขอบแบบนี้นะครับ ของปลอมมันจะเย็บไม่ถึงนะครับ มันจะเว้นนะครับ มันจะเว้นเอาไว้นะครับ ท่านสังเกตตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นของปลอมนะครับ ผมก็ไม่มีตัวอย่าง ของปลอมให้ดูซะด้วยสิ ก็เลย ไม่รู้จะให้ท่านดูยังไง ก็สังเกตละกันนะครับ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเดินซิงเกิลหรือเดิน double ด้ายคู่มานะครับ มันจะเดินมาไม่สุดแบบของแท้แบบนี้นะครับ ของแท้เนี่ยดูนะครับ ป้าได้ได้เนี่ยมันจะเดินมาจนสุดขอบเลยนะครับ เดินมาจนสุดขอบเลย ของปลอมเนี่ยมันจะหยุดแค่เนี้ยอยู่แค่เนี้ยนะครับ มันจะไม่มาต่อจนสุดแล้วนะครับ สำหรับเจ้า ห้าหนึ่งหนึ่ง Premium รุ่นนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นผ้าดิบนะครับ ผ้าดิบก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีการหดตัวนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเขาเขียนไว้ที่ป้ายว่าหด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราแช่น้ำปกติประมาณ สามสิบ องศาเนี่ย ไม่เกิน สามสิบ องศาเนี่ย มันจะหดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในป้ายในกางเกงที่เขาบอกเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราใช้น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนขึ้นไปเกิน สามสิบ องศานะครับ ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง เจ็ดสิบ องศาเนี่ย มันจะหดมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยท่านที่สนใจสินค้านะครับ เวลาสั่งสินค้านะครับ ให้สั่งตรงเอวนะครับ ให้สั่งตรงเอวนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการแช่น้ำนะครับ หรือท่านที่อาจจะใส่เลย ถ้าท่านจะใส่เลยแบบว่าไม่แช่น้ำเนี่ยนะครับ ท่านจะลดหนึ่งไซส์ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ แต่ท่านต้องเป็นต้องต้องเช็คตัวเองด้วยนะครับว่าท่านเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงเข้ารูปรัดรูปนะครับ แล้วก็ช่วงขาไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าท่านช่วงขาใหญ่เนี่ยเอวท่านใส่ได้แต่ว่าท่านจะไปแน่นตรงขาตรงน่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอวป้ายสามสิบเนี่ย เอวป้ายสามสิบเนี่ย วัดจริงเนี่ย วัดจริงเป็นวงกลมเนี่ย ก่อนหดเนี่ย เมื่อกี้ผมวัดมาแล้วนะครับ วัดจริงก่อนหดเนี่ย เอวมันจะอยู่ประมาณสักสามสิบสองนะครับ ประมาณสักสามสิบสอง ถ้าท่านไปแช่น้ำให้หดเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบเอ็ดหรือสามสิบนะครับ อยู่ที่ท่านแช่น้ำแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรจะซื้อตรงเอวอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้เอวสามสิบวัดจริงก่อนหดสามสิบสองนะครับสะโพกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบเก้านิ้วนะครับ สิบเก้านิ้ว เป้านะครับ เป้าจากเอวถึงเป้านะครับ ก็จะอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ จะอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ถือว่าเป็นเอวต่ำนิดๆนะครับ เอวต่ำนิดๆนะครับ สำหรับตัวนี้ ปลายขานะครับ ปลายขาก็จะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ สำหรับ กางเกงรุ่นนี้เอวสามสิบนะครับ จะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ปลายขามันจะไม่เท่ากันทุกเอวนะครับ ปลายขาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับขนาดเอวนะครับ ถ้าขนาดเอวใหญ่ขึ้นนะครับ ปลายขามันก็จะกว้างขึ้นนะครับ ส่วนความยาวนะครับ ส่วนความยาวเนี่ยจะวัดจากเป้านะครับ ถึงปลายขานะครับ วัดได้ สามสิบสอง นิ้วนะครับ วัดได้ สามสิบสอง นิ้วตามที่ที่ป้ายบอกเอาไว้นะครับกางเกงตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นผ้าดิบนะครับ เมื่อท่านแช่น้ำแล้วนะครับ เมื่อท่านแช่น้ำแล้วเนี่ย ความยาวจาก สามสิบสอง เนี่ยจะหดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ จะหดขึ้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ก็จะเหลือประมาณ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบ นิ้วนะครับ กางเกงยีนเนี่ย เวลาเข้าวัดเขาจะวัดจากเป้านะครับ ถึงปลายขานะครับ ไม่ได้วัดจาก ขอบเอวถึงปลายขานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านดู การบอกขนาดของกางเกงยีนเนี่ยท่านต้องดูตรงนี้นะครับ ว่าเขาบอกว่า แอล สามสิบสอง เนี่ยก็คือจากเป้า ถึงปลายขาไม่ใช่จากขอบเอวถึงปลายขานะครับอ่ะอันนี้ก็ทำความเข้าใจด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่ ยังไม่เข้าใจนะครับ สำหรับ levi ห้าศูนย์หนึ่ง ขอโทษทีครับสำหรับตัวนี้นะครับ levi ห้าหนึ่งหนึ่ง Slim Fit นะครับ Premium นะครับ Made in USA เนี่ยถ้าท่านท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับที่เพจจำหน่ายยีน Levi's นะครับหรือทาง ไลน์ แอท Keng Studio นะครับ เราก็มีสินค้าให้ท่านได้เลือก ชมหลายรายการนะครับส่วนตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเป็นคำถามยอดฮิตมากนะครับสำหรับบน YouTube นะครับเราก็ไม่สามารถบอกราคาตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีอาจจะเพิ่มขึ้นบวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องขอสงวนสิทธิ์ในการ แจ้งราคาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าท่านสนใจราคาสอบถามยังไงเนี่ยสอบถามไปที่เพจจำหน่ายยีน Levi's หรือทาง ไลน์ แอท Keng Studio จะได้การอัปเดตราคาที่แน่นอนกว่านะครับ ตัวนี้นะครับสินค้ายังมีมาไม่ค่อยเยอะนะครับท่านใดที่สนใจนะครับรีบจับจองนะครับก่อนที่มันจะหมดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านชอบก็กดติดตามหรือกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม